ภรินตวานเมตังสเมตาปทันตา อาวิคิตะกิตาภริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิริขตเตจันทริเค วิมา เน ติเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคะหเนเคหะวัตุมิเก เต โอมาจยันตุเทวาชลคะวิสเมยคะคันทัพพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิวะจนังสาธุเมสุนันตุ ข้าขออัญเชิญเทวดาทั้งหลายถึงสิ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นกามภพชั้นรูปมภพ สิ่งสถิตอยู่บนยอดเขาและหุบผาทั้งวิมานในอากาศทั้งพรหมาเทวดาทั้งหลาย ซึ่งสิ่งสถิตอยู่ในทวีปในรัฐในหมู่บ้านในบนต้นไม้ในป่าชักในเรือนในเหย้าในเรือน และเลือกสวนไร่นาตลอดทั้งเหย้าเหล่ายักษ์คนธรรมและเหย้า คนทันและเหล่านาคาทั้งหลาย ผู้เป็นสาธุชนซึ่งอยู่ในน้ำอยู่บนบกที่ลุ่มและที่ดอนจงมาชุมนุมกันขอ สาธุพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาอาจารย์คุณน้ำคุณลมคุณแดดคุณฝนคุณพระเจ้าวนะคุณพระปัจเจกะคุณพระแม่ธรณีคุณพระแม่คงคา คุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีตาไฟคุณฤาษีมหาไรคุณพระฤาษีแสนโกฏขอไหว้วอน16ชั้นฟ้า15ชั้นดินอันมีพระอินทร์พระพรหมพญายมราชตลอดถึงพญาครุฑพญานาคและท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ และภูมิมาเจ้าที่ทั้งหลายผู้ปกปักรักษาคุ้มครองเคหสถานที่อยู่ทำความเพียรเมตตาภาวนาอันมีเทพยบุตรเทพธิดา ได้ให้ความเมตตาและยินดีด้วยในการกระทำความเพียรเจริญเมตตาภาวนาทุกค่ำเช้าคืน เป็นนิจจิตสิ้นตลอดถึงเทพคุ้มครองภพทั้งสี่ผู้ปกปักรักษาจักรวาลทั้งแปดทิศ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในหมื่นโกฏจักรวาลแสนโกฏจักรวาลและอนันตจักรวาล ขอเชิญท่านเจ้ากูทั้งหลายโปรดได้มีความเมตตาแก่ข้าพระเจ้าผู้ทำความเพียรทำพระของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงอย่าได้มีความเป็นไปในทางทุกข์ทางเสื่อมพร้อมไปด้วยภัยพิบัติศัตรูหมู่มารอย่าได้มาทำลายข้าพเจ้าในเวลาอันปฏิบัติธรรม ทำความเพียรในกิจบททั้งหลายขอได้เป็นไปตามมัธยาศัยแห่งการปฏิบัติให้สมบูรณ์เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาพญานาคอนันตนาคราชวิสุทเทวาปูเช มิ กายวาจาจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีอนันตวดี วิสุทเทวีปูเช มิ เมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธปริตัง สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า ขอบุญบารมีองค์ปู่อนันตนาคราชและแม่ย่าอนันตวดี ผู้มีบุญญาบารมีลูกคนนี้ขอพรจากปู่และย่า ขอให้มีโชคมีลาภบังเกิดลาภบังเกิดผลบังเกิดเจริญรุ่งเรือง ซึ่งในวันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์ปู่ลงมา ประทับอยู่ตรงหน้าข้าพเจ้าขอประทานพรให้เลขธูปนี้ ปรากฏเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ตรงๆด้วยเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะปิเสยอนุภาโว เมตตาจิตปสิทธิเมอุอากาสะปิเสยอนุภาโว เมตตาจิตปสิทธิเมอุอากาสะปิเสยอนุภาโว เมตตาจิตปสิทธิเม ข้าพเจ้าขออัญเชิญปี่เซียะซึ่งเป็นสัตว์สวรรค์สัตว์นำโชค มาโปรดประทานพรให้ลูกหลานคนนี้ ได้เจอเลข3ตัวในงวดวันที่1ตุลาคม 2564 นี้ ขอบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยสั่งสมมาทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติก็ตามขอให้มานำมาใช้ในวันนี้ ด้วยวันนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญสาธุสาธุขอบุญบารมีองค์ปู่อนันตนาคราชและแม่ย่าอุสาอนันตวดี พร้อมทั้งปี่เซียะ เศรษฐีเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ปี่เซียะโชคปี่เซียะเรียกโชคเรียกลาภ วันนี้ลูกหลานมาขอพร ขอเลขขอหวยขอลอตเตอรี่ ขอให้องค์ทั้งองค์ปู่และองค์ย่าพร้อมทั้งปี่เซียะโปรดประทานพรให้ลูกหลานด้วยเทอญสาธุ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 